ทำไมโลกนี้ต้องมีคนจนและคนรวย นี่เป็นคำถามที่ถูกตั้งคำถามมาตั้งแต่สมัยโบราณ เหมือนกับปริศนาที่ซ่อนอยู่ในความลึกของป่าใหญ่ ซึ่งคำตอบนั้นลึกเกินกว่าที่จะหยั่งถึงลุงตี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ ในยุคที่มีเทพนิยายและตำนานเก่าแก่ มีนักปราชญ์คนหนึ่งชอบเดินทางไปทั่วไป เพื่อหาคำตอบในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องลึกลับ เขาเดินทางไปจนพบเจอกับผู้คนจำนวนมากทุกชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ชาวบ้าน คนรวย คนจน เมื่อเขาตั้งคำถามนี้ทำไมต้องมีคนจนและคนรวย กษัตริย์ก็จะตอบว่าความร่ำรวยเป็นพรจากเทพเจ้า และความจนคือบททดสอบ แต่เมื่อเขาตั้งคำถามนี้กับชาวบ้าน ชาวบ้านตอบกลับว่าความจนและความรวยคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน ไม่มีความสุขที่แท้จริง ถ้าไม่มีความทุกข์ นักปราชญ์จึงหาคำตอบที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก เขาเดินทางต่อไปจนถึงภูเขาสูงใหญ่เลย เขาได้พบกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ นักปราชญ์ก็ถามพระอาจารย์ว่า ทำไมต้องมีคนจนและคนรวย พระอาจารย์ลืมตาขึ้นและตอบว่าเมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณจะเห็นดวงดาวที่ส่องแสงสว่างและดวงดาวที่มันมืดสลัว ทุกดวงมีหน้าที่ของมันเอง คนรวยและคนจนก็เช่นกัน พวกเขามีบทบาทและหน้าที่ที่ต่างกันในโลกนี้ คนรวยอาจจะมีหน้าที่ในการสร้างและแบ่งปัน ส่วนคนจนก็มีหน้าที่ในการเรียนรู้และพัฒนา เราจะไม่รู้ถึงความสุข ถ้าเราไม่เคยสัมผัสกับความทุกข์ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าทำไมต้องมีคนจนคนรวย อาจจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่คำตอบที่แท้จริงนั้นอยู่ในประสบการณ์และการเรียนรู้ของเราเอง ก่อนจากกันไปนะครับ บอกลุงตี่นะครับว่า ในความคิดเห็นของคุณทำไมต้องมีคนจนคนรวย มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องลุงตี่ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จ กับลุงตี่ CEO